เรื่องค่าตอบแทน ซี อี โอ เนี่ยปกติก็เป็นเรื่องใหญ่กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ลองนึกดูสิครับว่าถ้าค่าตอบแทนนั้นมันโหมากกว่า จี ดี พี ของบางประเทศซะอีก นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ แต่มันคือเรื่องจริงที่กำลังเดือดปุดๆอยู่ที่เทสลาเลย กับแพ็กเกจค่าตอบแทนของอีลอน มัสก์ที่บอกเลยว่าอาจจะชี้ชะตาอนาคตของบริษัทได้เลยทีเดียว มาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ แล้วคำถามที่มันคาใจทุกคนที่เป็นหัวใจของเรื่องนี้เลยก็คือ มันเป็นไปได้จริงๆหรอครับ ที่ ซี อี โอ คนเดียวจะมีมูลค่ามหาศาลขนาดนั้น เป็นล้านล้านดอลลาร์ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเยอะๆแล้วนะครับ แต่มันเป็นคำถามที่เขย่าวงการ ท้าทายวิธีคิดเรื่องการบริหารบริษัทในยุคของเราไปเลย เอาละครับเพื่อให้เข้าใจเรื่องที่มันซับซ้อนแบบนี้เนี่ย เราจะมาค่อยๆ แกะไปทีละประเด็นกันนะครับ เริ่มจากเรื่องที่บอร์ดกลัว ไปดูเหตุผลของฝั่งที่เชียร์กับฝั่งที่ค้าน แล้วก็ไปเจาะลึกตัวเลขที่บอกเลยว่าเห็นแล้วต้องอึ้ง ก่อนจะปิดท้ายด้วยเบื้องหลังทางกฎหมายของเรื่องทั้งหมดนี้ครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย ภัยคุกคามมูลค่าล้านล้านดอลลาร์ ฟังดูเหมือนชื่อหนังแอคชั่นเลยใช่ไหมครับ แต่เชื่อเถอะว่าสำหรับบอร์ดบริหารของเทสลาแล้วเนี่ย นี่คือความเสี่ยงของจริง ที่มันอาจจะทำให้อนาคตของทั้งบริษัทสั่นคลอนได้เลยนะ แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่แค่คิดกันไปเองนะครับ เพราะว่าประธานบอร์ดของเทสลาคุณ Robyn Denholm เนี่ยออกมาพูดเองเลย เตือนดัง ๆ เลยว่าถ้าดีลนี้ไม่ผ่านนะเทสลาอาจจะสูญเสียทั้งเวลา ความสามารถและวิสัยทัศน์ของเขาไป พูดง่ายๆก็คือ แก่นของความเป็นเทสลาที่เรารู้จักกันทุกวันนี้ อาจจะหายวับไปกับตาเลยก็ได้ แล้วทำไมล่ะ อะไรที่ทำให้บอร์ดบริหารยอมทุ่มหมดหน้าตัก เดิมพันสูงขนาดนี้ เรามาดูเหตุผลของฝั่งที่บอกว่า yes กันดีกว่าครับ หลักๆ เลยนะครับ เหตุผลของฝั่งบอร์ดก็คือแพ็กเกจนี้มันเหมือนเป็นตัวกระตุ้นชั้นดีเลย ที่จะทำให้มัสก์ยังคงสร้างผลงานที่มันว้าวออกมาเรื่อยๆทำให้เขายังโฟกัสอยู่ที่เทสลาไม่วอกแวกไปไหน และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือมันผูกผลประโยชน์ของอีลอน มัสก์เข้ากับผู้ถือหุ้นแบบเต็มๆ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าบริษัทไม่โต ผู้ถือหุ้นไม่ได้ เขาก็ไม่ได้เหมือนกัน เป็นการจ่ายเพื่อผลงานของจริง เอาละมีฝั่งที่เห็นด้วยแล้วก็ต้องมีฝั่งที่ไม่เห็นด้วยใช่ไหมครับ ทีนี้เราลองมาพลิกเหรียญดูอีกด้านกันบ้าง ว่าทำไมถึงมีเสียงคัดค้าน แล้วทำไมคนกลุ่มนี้ถึงกังวลกับแผนนี้กันนัก นี่แหละครับ คือจุดที่ความคิดเห็นมันแตกกันแบบชัดเจนเลย ในขณะที่บอร์ดของเทสลามองว่า นี่คือแรงจูงใจที่จำเป็นเพื่อให้ได้ผลงานที่สุดยอดออกมา แต่อีกฝั่งหนึ่งพวกบริษัทที่ปรึกษาผู้ถือหุ้นใหญ่ ๆ อย่าง Glass Lewis กับ ไอ เอส เอส เนี่ยเขามองคนละมุมเลยครับ เขาบอกว่านี่มันรางวัลที่มันมากเกินไป แถมยังมาจากบอร์ดที่อาจจะไม่เป็นกลางอีกต่างหาก ที่สำคัญคือมันจะทำให้มูลค่าหุ้นของคนอื่นๆ ลดลง โอ้โห คิดต่างกันแบบสุดขั้วจริง และคิดว่าอีลอน มัสก์จะอยู่นิ่ง ๆ เหรอครับ ไม่มีทาง ปฏิกิริยาของเขาก็แรงไม่แพ้กันเลย เขาออกมาพูดถึงบริษัทที่ปรึกษาพวกนี้ว่า พวกนั้นมันคือผู้ก่อการร้ายในโลกธุรกิจชัด ๆ โอ้โห คำพูดคำเดียวเนี่ยบอกได้ทุกอย่างเลยนะครับ ว่าเรื่องนี้มันดุเดือดเลือดพล่าน และก็เป็นเรื่องส่วนตัวเอามากๆเลย โอเคครับ พักเรื่องดราม่าไว้แป๊บหนึ่ง เรามาดูสิ่งที่หลายคนอยากรู้กันดีกว่า นั่นก็คือตัวเลข มาเจาะลึกกันหน่อยว่าตัวเลขในแพ็กเกจค่าตอบแทนนี้มันโหดขนาดไหน แล้วเป้าหมายที่เขาตั้งไว้เนี่ย มันจะทะเยอทะยานไปถึงไหนกัน มาเริ่มกันที่เป้าหมายแรกและเป็นเป้าที่บ้าคลั่งมาก ๆ นั่นคือมูลค่าตลาดหรือ Market Cap ครับ มัสก์ต้องทำให้มูลค่าของ Tesla พุ่งไปแตะ ฟังดี ๆ นะครับ แปดจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ แปดจุดห้า trillion เพื่อให้เห็นภาพนะครับ นั่นมันเกือบจะ สาม เท่าของมูลค่าบริษัท Apple ทั้งบริษัทในตอนนี้เลยนะ ดูจากกราฟนี่สิครับ เห็นชัดเลยว่ามันต่างกันขนาดไหน แท่งหนึ่งคือมูลค่าปัจจุบันของ Tesla อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่สี่ ล้านล้าน ส่วนอีกแท่งคือเป้าหมาย แปดจุดห้า ล้านล้าน คือมันห่างกันแบบคนละเรื่องเลยครับ ยังไม่หมดครับ ยังมีเป้าหมายทางการเงินอีกข้อที่โหดไม่แพ้กัน นั่นก็คือตัว EBITDA หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆ ก็คือกำไรจากการดำเนินงานของบริษัท เป้าหมายที่ตั้งไว้ก็คือ สี่แสนล้านดอลลาร์ แล้วถ้าเราลองเทียบกับตัวเลขของปีที่แล้วที่ทำได้ประมาณ หมื่นหกพัน ล้าน กับเป้าหมายที่ สี่แสนล้าน โอ้โห นี่มันไม่ใช่แค่การเติบโตธรรมดาแล้วนะครับ แต่มันคือการพลิกโฉมบริษัทไปสู่สเกลใหม่ทั้งหมดเลย แบบก้าวกระโดดสุด แต่มันมีแต่ครับ มีเงื่อนไขสำคัญข้อหนึ่งซ่อนอยู่ ก็คือต่อให้เขาทำเป้าได้สำเร็จทุกอย่างนะ เขาก็ยังขายหุ้นที่ได้มาทันทีไม่ได้ ต้องถือไว้อย่างน้อย เจ็ด ปีครึ่ง ซึ่งเนี่ยแหละครับ คือไม้เด็ดที่บอร์ดเอามาใช้ บอกว่าเห็นไหม นี่คือการผูกมัดให้เขาต้องอยู่กับบริษัทในระยะยาวจริง ๆ เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาย้อนดูเบื้องหลังทางกฎหมายกันสักหน่อย เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเรื่องแพ็กเกจค่าตอบแทนแบบนี้ มันไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบแปด เคยมีแผนค่าตอบแทนคล้ายๆ แบบนี้แหละ และผู้ถือหุ้นก็อนุมัติไปแล้วด้วย แต่เรื่องไม่จบแค่นั้นครับ มีผู้ถือหุ้นไปฟ้องศาลที่เดลาแวร์ บอกว่าเฮ้ยตอนนั้นได้ข้อมูลครบถ้วนนะ แล้วเรื่องมันก็พีคตรงที่ศาลชั้นต้นดันเห็นด้วยกับฝั่งที่ฟ้องซะงั้น ตอนนี้เทสลาก็เลยต้องสู้คดีกันต่อในชั้นศาลฎีกาอยู่ครับ สุดท้ายแล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันก็ทิ้งคำถามใหญ่ๆ ไว้ให้เราคิดกันต่อนะครับว่า ระหว่างการให้รางวัลคนเก่งคนที่เป็นอัจฉริยะที่สร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริง ๆ กับการรักษากฎกติกา หลักการกำกับดูแลกิจการที่ดี เส้นแบ่งที่เหมาะสมมันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่ แล้วนี่ก็ไม่ใช่คำถามสำหรับเทสลาที่เดียวด้วยนะครับ แต่มันเป็นคำถามสำหรับโลกธุรกิจทั้งใบ ในยุคที่ดูเหมือนว่าผู้นำคนเดียวจะมีอิทธิพลมากกว่าที่เคยเป็นมา